แล้วก็
สวัสดีค่ะ เรามาอยู่กันในช่องเมียช่างพาทำ Channel นะคะ วันนี้เราจะมาดูการถอดตู้แอร์รถ d-max ค่ะ isuzu d-max นะคะ นี่คือเกะนะคะ ข้างคนขับเนาะ เราเกะออกไปแล้วค่ะ แล้วเราจะมาถอดตู้คอยเย็นในรถกันนะคะ ที่อยู่ในรถ isuzu d-max เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ถอดออกไปแล้วเราก็จะล้าง จะถ่ายให้ดูกันตอนล้างแอร์แล้วก็ตอนติดตั้งเลยนะคะ ตอนติดตั้งตู้เข้าไปเลยเนาะนี่ค่ะ มีรุ่น isuzu d-max นะคะ
มีน็อตข้างล่าง
นี่
สองตัว
ถ้าใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตอบให้ค่ะ คลิปนี้เราดูกันแบบยาวๆเลยเนาะ ละเอียดเลยคือถอดตู้ได้เลยค่ะ
อ๋อประตูออกไปแล้วเดี๋ยวว่า ตัวบน
เห็นไหมคะทุกคน
ฮะ ปล่อยออกแล้วปล่อยทิ้งเลย
เดี๋ยวจะอยู่ประมาณนี้นะคะทุกคน ในกล้องน่าจะเห็นนะคะ จะอยู่ประมาณนี้เนาะเห็นไหมคะ ช่างใช้ไขควงต่อค่ะ ต่อด้ามบล็อกเนาะ นี่เทคนิคเล็กๆน้อยๆเราก็ถ่ายให้ดูนะคะ ออกแล้วค่ะ
แล้วก็ถอดข้างหน้า
ข้างในเสร็จแล้วเหรอคะ
ข้างในเสร็จแล้ว
ข้างในเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูตรงฝากระโปรงรถเนาะ นะคะ นะคะ เห็นไหมเอ่ย ถอดตรงวาล์วเนาะเรียกวาล์วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถอดวาล์วนะคะ
เดี๋ยว รอน้ำยาก่อน
น้ำของบ้านนี้ของบ้าน ต้นเพชรอักพักเลยเหรอ เอ๊ะปั๊มอัตโนมัติก็พอแล้วมั้งน้ำไม่เคยขาดไม่เคยแห้ง
ขาดขาด
ขาดไหม
ขาด มันคล้ายกับช่วงก่อนที่แกจะมาติดอ่ะน้ำมันไม่มา
เรียบร้อยน้ำเทขาดเลยทีนี้
ค่ะดึงออกแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดึงตู้ออกกันค่ะ นะคะ เรามาดูในรถกันอีกรอบหนึ่งเนาะ นะคะเดี๋ยวช่างก็จะดึงตู้ออกมาได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะเห็นลักษณะการดึงออกไหมเอ่ย นี่ค่ะตู้แอร์เห็นไหมคะ
ตู้นะ
ตันค่ะ เนี่ยค่ะ สาเหตุของแอร์ไม่เย็นนะคะ
แอร์ไม่สู้แดด
อะไรคะ
แอร์ไม่สู้แดด
แอร์ไม่สู้แดด
เย็นช้า
อ๋อแอร์ไม่สู้แดดเย็นช้าค่ะถ้าเราจอดไว้ข้างนอกก็คือจะไม่เย็นเนาะนี่ค่ะ เรามาดูการถอด ฝาครอบตู้คอยเย็นเลยนะคะ
อันนี้คืออะไร
มันแตกตู้มันแตกกันหยอดกาวไว้ รั่วไง
น้ำรั่วล้าง
รั่วใส่ท้าย ซีลหลังซีล ใส่ฉีกก็หยอดกาวทับให้ใหม่เลยนะ
ผมก็ว่าอยู่
แตกตอนชนไง ตอนลงข้างทางอ่ะ
ไอ้ตองเข้าไปอ่ะ
สองลงทีนึงตอนพี่ลงทีนึงไอ้สองลงข้างขวา พี่ลงข้างซ้าย
นี่ค่ะ พอถอดออกมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาดู คอยเย็นข้างในกันค่ะ ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะคะเราซ่อมกันริมถนนก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ ถอดออกมาแล้วค่ะนี่ค่ะตู้
ต้องกาวอย่างนี้เลยนะถึงจะอยู่ เนี่ยยังมีอีกหน่อยนึงมีกาวแป้ไหม
มี
เดี๋ยวได้หยอดต้องให้หน่อยตรงนี้
ต้องใส่
ลักษณะ เนี่ยสาเหตุที่ทำให้แอร์ไม่เย็น
ข้างในกันไว้เลยหรือเปล่า
และแอร์ไม่สู้แดดเนาะ
ล้างก่อน
ทางแอร์รถ
นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะไปล้างตู้เราก็ต้องหุ้ม ปากท่อให้มิดเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
อ๋อนี่กันน้ำเข้า
กันน้ำเข้าค่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้นะ
ขืนรับประทานกันไปได้เรื่องนะ หมอเอาไปแดกหลายหมื่นเนี่ย
นี่ค่ะ เราก็ใส่น้ำยาเข้าไปในตู้แอร์เนาะ น้ำยาที่เอาไว้ล้างแอร์ค่ะ นี่ค่ะ ตรงฝาครอบเราก็ต้องล้างด้วยนะคะ เราจะฉีดน้ำยาแล้วทิ้งไว้สักพักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันทำปฏิกิริยากับตู้เนาะ มันกัด ก็จะเป็นฟองขึ้นมาเลย
เหมือนไอ้มอเตอร์ที่ล้อเดินไอ้เคนข้างบนน่ะ
อืม
เคนรางอ่ะ ตัวเนี้ย
ใช่ใช่
กดจึ๊กจึ๊กจึ๊กเดินหน้าซ้ายได้ขวาได้อ่ะ
อ่า เป็นของเคนนั่นแหละเอาไว้เดิน
ไอ้เดินรางอ่ะ
เดินเดิน
เนี่ยค่ะดูกันสักแป๊บนึงค่ะ
เดินประตูเลื่อนอะไรเงี้ย
ก็จะเห็นแล้วค่ะว่ามันจะกัดน้ำยาที่เราเทลงไปจะกัดตู้
แม่งทดเฟืองโคตรแรงเลยข้างในเนี่ย
เสร็จแล้วเราก็ค่อยฉีดน้ำไล่ค่ะ ตอนนี้เราก็ให้เขากัดทำความสะอาดตู้คอยเย็น
เหมือนมอเตอร์ กระจกไฟฟ้าเนี่ยโคตรแรงเลยนะ
สั กพักหนึ่งค่ะแล้วเราก็ฉีดน้ำสะอาดอะค่ะไล่เขาออก
นี่แหละรถไฟฟ้ามันทำมาใหม่มันก็จะทำแบบนี้แหละ
แล้วเนี่ยมอเตอร์เนี่ย
เดี๋ยวเราดูไปตามๆกันเลยนะคะ มีใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ
เหมือนรถไฟ ฟ้าประเทศญี่ปุ่นใช่ไหม
เดี๋ยวจะให้ช่างมาตอบให้ค่ะฝากช่องเมียช่างพาทำ
ใช้มอเตอร์อย่างนี้ทุกล้อเลย
Channel ด้วยนะคะ
แล้วมันใช้ความเร็วได้สูง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราค่ะ
เวลามันเบรกก็เบรกอยู่ ด้วยไฟฟ้าเบรกกึกอยู่เลย
เรามีคลิปลงทุกวันเลยนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเขาบอกว่า
ที่ประเทศไทยเนี่ย
รถน้ำมันเนี่ย
เห็นไหมเอ่ย นี่เห็นไหมคะ
จะสูญพันธุ์เนี่ย
จอดไว้บ้านแล้ว
เห็นไหม เห็นไหมคะ มันกัดเห็นไหม
ชาร์จไปวันหนึ่งชาร์จไป40 บาท แบงนึงนะ500 โล
ค่ะเราก็ใช้แปรงสีฟันเก่าอะค่ะ หรือแปรงสีฟันที่เรา เอาไว้เฉพาะใช้งานนะคะ เป็นเครื่องมือที่ล้างแอร์ได้ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเข้าซอกเล็กซอกน้อยได้ค่ะ ตัวแปรงสีฟันเนี่ยค่ะ เราก็ไว้ใช้ได้หลายอย่างเหมือนกันนะ บางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะ บางคนเขาก็จะนุ่มๆ
วันไอเอ็มซื้อ สั่งอะไรมาไอ้ ว่าฉีดอ่ะ999 บาท ล้างแอร์
อ๋อ
ล้างแอร์บ้านอ่ะ
นี่ค่ะเราก็ใช้น้ำฉีดไปเลย
ตอนพี่ซื้อ 1,400 เครื่องแรกมันซื้อ1,700อันที่สอง1,400ซื้อมาพี่อันหนึ่ง วัน900กว่า
ฉีดน้ำเปล่าเข้าไปเลย
อ่าลดลงเรื่อย
ยี่ห้อเดียวกันเลย
ลดลงเรื่อย
ลดลงเรื่อย ค่าส่ง60 บาท ไอ้ก็ล้างได้อยู่นะแต่สายมันสั้นนั่นเองสายมันยาวประมาณสัก4 เมตรเอง ล้างแอร์บ้านเราคุ้มอ่ะ
ก็มาดูการล้าง ตัวฝาครอบตู้กันค่ะ ง่ายเดี๋ยวไปดูกันตอนประกอบเลย นี่คือการเป่าไล่ลมร้อนนะคะ ไล่น้ำไล่ฝุ่น
เนี่ยตัวนี้มันเจ็บอ่ะ
นี่เรามาดูการประกอบคอยเย็น
มันแปลกๆนะ
จะดูไอ้ลมมันออกมาฝั่งเนี่ย ฝั่งตีนคนขับเนี่ย
มันเป็นยังไง
มันออกมันได้ยังไง
มันตีนคนขับ
มันออกช่องรูไหนที่มันออกตรงฝั่งนี้ได้
อ๋อ แสดงว่าเราปรับไอ้
ปรับไป
ปรับเป่าขา
ตำแหน่งอื่นแล้วนะ
ปรับเป่าขาหรือเปล่า
ไม่ ปรับมันปกติข้างหน้าแล้วแต่มันก็ออกอยู่ข้างล่างอยู่
อ๋อ เดี๋ยว
เดินลิ้นมันตกหรือเปล่าบางใบมันตกหรือเปล่า
แสดงว่าลิ้นมันมีปัญหาเดี๋ยว
ลองดูให้หน่อยที่ตรงเนี้ย
ค่อยดู
มันออกตรงนี้ด้วยเปิดลมด้วย
อืม เราจะใส่กิ๊บล็อก
ใส่กิ๊บล็อกมีกิ๊บล็อกกี่ตัวคะ
ตัวเดียว
กิ๊บล็อกตัวเดียวนะคะ
ยังไม่ต้องใส่ยางรองนั่นนะ
มา
เจ้า
อ่ะเนี่ยเหรอ
ยางดำๆไม่ต้องใส่อะ
เนี่ย
ตรงนู้นอ่ะ ที่นู่น
นี่
เออ ก็ใส่ไปแล้ว
นะคะเราก็ทำการล้างตู้คอยเย็นรถ d-max เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบกันเลย ดูไปตามๆกันเลยนะคะ
เดี๋ยวท่อน้ำทิ้งกัน
นี่ค่ะแหย่ท่อน้ำทิ้งออกไปเนาะอย่างที่ช่างทำนะคะ เราก็จะประกอบ
พอแล้ว
ล้างกระจกเนี่ย วัดผิดในโลกเปลี่ยนเลยนะ ล้างกระจกอย่างหนึ่งควบคุมราคาไม่ก็คิดอย่างหนึ่งถ้าวัดผิดเนี่ยโลกเปลี่ยนเลยนะ เจ๊งเลยนะ วัดผิดตัดผิดแหละ
เห็นไหมคะ เราใส่น็อตตัวบนก่อนนะคะ ทุกคนเห็นกันไหมเนาะ น่าจะเห็นอยู่ค่ะ ตามมือช่างไปเลยนะคะทุกคน
โอ้ย
ในรถ ติดตอนติดเข้าไปในรถจะมีน็อต3ตัวใช่ไหมคะช่าง ข้างบน1ข้างล่าง2
นะ ใส่ เราต้องไป
เราไปดูหน้าตัวรถกันเลยค่ะ
เปลี่ยนลิงก์ใหม่ไหม เปลี่ยนได้
จะเปลี่ยนโอเลี้ยง
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนโอลิงกันให้ดูนะคะ เปลี่ยนโอลิงท่อเย็นนะคะเนี่ยค่ะท่อตรงนี้ก็จะเข้ามาที่คอมแอร์ นี่นะคะคอมแอร์นะ ค่ะเราวัดจากขนาดเดิม แล้วเราก็ใส่เข้าไปค่ะใส่แล้วเหรอคะ
ใส่แล้ว
ขอดูวิธีถอดหน่อยค่ะ ใช่ไหม
ใช้เข็มนะครับ เอ ร้อย
เราก็จำสายเข้าไปเลยค่ะ ที่เราถอดเมื่อกี้ค่ะ เราก็ทำการแว็กไล่ลม ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราก็ทำการแว็กไล่ลมแล้วก็เติมน้ำยาแอร์ ก็ใช้ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดู ตอนต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราทำการแว็กไล่ลมกันค่ะ ได้ยินไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาเติมน้ำยาใส่ รถ isuzu d-max กันเลยนะคะ เราที่เราทำการล้างตู้ แอร์แล้วเรียบร้อยเนาะแว็กแล้ว แล้วก็เติมน้ำยาเข้ารถเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้กำลังเติมน้ำยาเข้านะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูมาจนจบคลิป ฝากช่องเมียช่างพาทำ channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด กระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรา ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ สวัสดีค่ะ